ด่วนอ่วมแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครัวเรือน ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเร่งช่วยเหลือ จับตาฝนเพิ่ม ห้าสิบ จังหวัดขณะนี้ พยากรณ์อากาศ หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายน โดยนะครับก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับ ภาพข่าวแรก ทางด้านของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลา ได้รายงานการเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ทำให้เกิดน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองเบตง รวมแล้ว สาม ชุมชน ได้แก่ชุมชนสโมสรการไฟฟ้า ชุมชนแยกตลาดสด ชุมชนแกลนวิว และน้ำได้ไหลเข้าท่วมพื้นที่รอบนอกแล้ว สอง ตำบล ได้แก่ตำบลทานน้ำทิพย์และตำบลยะรม รวม ห้า หมู่บ้านประชาชนได้รับผลกระทบ หนึ่งร้อยสี่สิบหก หลังคาเรือน โดยปัจจุบันไม่มีฝนตกในพื้นที่แล้ว สถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ แต่ยังคงมีน้ำรอระบายในลำคลองสาธารณะ ทั้งนี้ ด้านในอำเภอเบตงจังหวัดยะลา นายกกิ่งกาชาด อำเภอเบตงนายกเทศมนตรีเมืองเบตง ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชน โดยให้อส และเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองเบตง ใช้รถดับเพลิง ฉีดล้างทำความสะอาดบ้านเรือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน และขนย้ายเข้าของในที่ปลอดภัยแล้วนะครับ ขอบคุณภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นอกจากนั้นแล้ว ที่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี ด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้รับรายงานเกิดฝนตกหนักในพื้นที่หมู่ที่ ห้า บ้านบางหิน ตำบลคลองชะอุ่น อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทำให้น้ำท่วมบ้านเรือนราษฎร ในพื้นที่ราบลุ่ม จำนวน ห้า หลังคาเรือน พ่อแม่พี่น้องประชาชน ได้รับผลกระทบแล้ว สิบเจ็ด คนนะครับท่วมถนนในหมู่บ้าน สูงกว่า สามสิบ เซนติเมตร ซึ่งรถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ และน้ำท่วมพื้นที่การเกษตรในพื้นที่ลุ่มต่ำ โดยในปัจจุบันฝนได้หยุดตกแล้วนะครับ ระดับน้ำได้ลดลง หากไม่มีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะครับ คาดการณ์ว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ทั้งนี้ อำเภอพนม ทต.คลองชะอุ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัคร อปพร ลงพื้นที่ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ในเบื้องต้นแล้ว ด้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อยู่ระหว่างสำรวจความเสียหาย และให้การช่วยเหลือตามระเบียบราชการต่อไป ขอบคุณภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นอกจากนั้นแล้ว ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ยังได้ออกมาแจ้งเตือน ในด้านของ ห้าสิบ จังหวัด จับตา เฝ้าระวังฝนเพิ่ม ในขณะนี้นะครับโดยนะครับในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้อย่างต่อเนื่อง ส่งผลทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ในขณะที่มีลมตะวันออก พัดปกคลุมทะเลอ่าวไทย ภาคใต้ ลักษณะเช่นนี้ยังคงทำให้ประเทศไทยมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นส่วนฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับจะเน้นบริเวณภาคใต้ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมโดยฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้ ในด้านของการคาดการณ์ฝนในวันนี้โดยมากที่สุดนะครับอยู่ที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนนะครับฝนรองลงมาอยู่ที่บริเวณภาคเหนือฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออกและภาคกลาง ส่วนฝนน้อยที่สุดของวันนี้อยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนจะมีบริเวณพื้นที่จังหวัดไหนบ้างเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองโดยส่วนมากจะเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่โดยส่วนมากจะเน้นจังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางฝนฟ้าคะนองส่วนมากจะเน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีนครปฐมราชบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองโดยส่วนมากจะเน้นบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองและจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่เน้นบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่ สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองและจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีฝนฟ้าคะนองในบางเขตบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร